สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ค้าเตือนภัยมนุษย์ป้ามหาภัยจับได้คาหนังคาเขายังทำมึนแม่ค้าขายหมูเตือนภัยมนุษย์ป้ามหาภัยขโมยเนื้อหมูทำมาครั้งนี้ครั้งที่สองจับได้คาหนังคาเขาลั่นให้โอกาสไม่แจ้งความฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดหากสบจังหวะช่วงที่กำลังยุ่งๆอาจโดนเหมือนกันได้เราเคยโพสต์โดนขโมยหมูที่ร้านไปครั้งหนึ่งวันนี้ป้ากลับมาทำแบบเดิมค่ะแต่ครั้งที่แล้วเอาไปแพ็คเดียววันนี้นางเอาไปสองแพ็คแต่เราจับได้ค่ะเราเดินไปหาป้าแล้วบอกป้าแกว่าที่ร้านมีกล้องวงจรปิดค่ะเห็นป้าหยิบหมูใส่กระเป๋าไปสองแพ็คไม่จ่ายเงินป้าแกบอกว่าอะไรรู้ไหมคะป้าแกบอกว่าป้าไม่ได้ใส่ถุงสื่อว่าที่เอาใส่กระเป๋าเพราะป้าไม่รับถุงพลาสติกป้าแต่ป้าไม่บอกว่าป้าเอาใส่กระเป๋าไงแล้วใครจะไปรู้ว่าป้าเอาอะไรไปไม่บอกกันเลยแบบนี้เขาเรียกว่าขโมยค่ะแล้วแกก็รีบจ่ายเงินให้เรามาฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของยุ่งๆไม่ทันได้ระวังตัวกันด้วยนะคะปลอป้าแกยอมรับแล้วจ่ายค่าของมาค่ะเราเลยไม่เอาเรื่องแต่อยากมาเตือนทุกคนที่ค้าขายให้ระวังมีคนบอกว่าน่าจะไปลงบันทึกประจำวันไว้ก็อยากทำอยู่แต่แกสั่นแล้วเหมือนแกคงกลัวแล้วแหละเลยไม่ทำแต่ก็ให้โอกาสแล้วนะถ้าทำอีกเวรกรรมคงตามเขาเองไม่เจริญหรอกขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ